ตำรวจบุกคลินิกเสริมความงามชื่อดังจับหมอสาวเถื่อนกำลังฉีดยาให้ลูกค้านั่งรอรับบริการอีกเพียบช็อกบางคนหน้าผิดรูปข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวที่ตำรวจได้นำหมายค้นศาลจังหวัดสงขลาเขาทำการตรวจค้นบ้านพักหลังหนึ่งที่ตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจับกุมตัวนางสาวนันทพินอายุ37ปีพร้อมของกลางยาเสริมความงามยาวิตามินบรรจุอยู่ในกล่องและอุปกรณ์ทางการแพทย์จำนวนมากสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกก2บกสอท5ได้รับแจ้งจากกลุ่มผู้เสียหายที่ไปใช้บริการศูนย์ความงามจากการโฆษณาทางออนไลน์ที่ศูนย์ความงามแห่งหนึ่งอยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลาและมีอาการแพ้ยาที่ได้รับจากการบริการที่ศูนย์ความงามดังกล่าวและบางรายมีอาการหน้าผิดรูปเสียโฉมเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงสืบสวนรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานสืบทราบว่าที่ศูนย์ความงามแห่งนี้ไม่มีใบประกอบกิจการสถานพยาบาลและไม่มีใบอนุญาตในการรักษาและอาจจะมียานำมาเก็บไว้โดยไม่ได้รับอนุญาตและนำเข้ามาอย่างผิดกฎหมายมาซุกซ่อนอยู่ที่ศูนย์ความงามเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงขอหมายค้นศาลจังหวัดสงขลาเพื่อเข้าตรวจค้นสถานที่ดังกล่าวพบว่าเป็นบ้านแฝดสองหลังเดินทะลุถึงกันโดยชั้นล่างเปิดเป็นศูนย์ความงามและมีลูกค้ามานั่งรอรับบริการโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงสอบถามลูกค้าที่มานั่งรอรับบริการว่าเจ้าหน้าที่ของศูนย์ความงามอยู่ที่ไหนโดยลูกค้าแจ้งว่ากำลังจะฉีดยาให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการอยู่บนห้องข้างบนเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงขึ้นไปด้านบนห้องพบนางสาวนันทพินกำลังจะฉีดยาให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการโดยในมือซ้ายถือเข็มฉีดยาอยู่เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้แสดงหมายค้นดังกล่าวนางสาวนันทพินให้การยอมรับว่าบ้านหลังดังกล่าวใช้เป็นศูนย์ความงามโดยขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจค้นตนกำลังใช้เข็มฉีดยาดูดตัวยาออกจากขวดยาเพื่อที่จะฉีดยาให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการที่บริเวณใบหน้าของลูกค้าโดยตนไม่มีใบอนุญาตใดๆทั้งสิ้นส่วนของกลางที่อยู่ภายในบ้านหลังดังกล่าวเป็นของตนทั้งหมดเพื่อมีไว้สำหรับให้บริการฉีดเสริมความงามให้กับลูกค้าและตนได้เปิดให้บริการในการฉีดยาเสริมความงามมาแล้วประมาณ2ปีโดยแต่ละเดือนจะมีลูกค้ามาใช้บริการเดือนละ20คนส่วนลูกค้าที่มาใช้บริการส่วนมากจะเป็นการบอกปากต่อปากและมีลูกค้าที่ติดต่อมาผ่านทางไลน์ที่นัดมาใช้บริการเสริมความงามเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงแจ้งข้อหาประกอบกิจการสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาตดำเนินการสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรมหรือแสดงด้วยวิธีใดๆว่าพร้อมที่จะประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยมิได้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมผลิตขายหรือนำหรือสั่งเข้ามาในราชอาณาจักรซึ่งยาแผนปัจจุบันโดยมิได้รับใบอนุญาตผลิตขายหรือนำหรือสั่งเข้ามาในราชอาณาจักรซึ่งยาต่อไปนี้คือยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยา ขายเครื่องมือแพทย์โดยไม่ได้รับอนุญาต ขายเครื่องมือแพทย์ที่ไม่ได้รับใบอนุญาต หรือไม่ได้รับใบรับแจ้งรายละเอียด หรือใบรับจดแจ้ง อันเป็นการฝ่าฝืน จึงควบคุมตัวพร้อมของกลางนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.หาดใหญ่เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากkhaosodขอบคุณค่ะ